สวัสดีครับ เอฟ ซี และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ตู้วางทีวีแบบผีๆนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ออก วังเวงนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเปิดเก็บของได้นะครับ ข้างในจะเปิดเก็บของได้ เป็นตู้เตี้ยนั่นแหละครับ ครับ ไม้ที่ใช้ทำก็เป็นไม้เมลามีนนะครับ ถ้าให้ดีก็ ยี่สิบ มิลนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้ด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อย top ก่อนนะครับ ก็คือ top ของเรา สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้าคูณเมตรห้าสิบ ตู้เตี้ยแบบนี้เราจะทำนะครับ ก็คือกว้างเมตรห้าสิบ แล้วก็ความลึก สี่สิบห้า ความสูงก็คือห้าสิบเซนนะครับ ไว้สำหรับตั้งทีวีได้ด้วย จะได้ไม่ต่ำเกินไป เริ่มจากชิ้น top เลยนะครับ ชิ้น top นี่เราตัดไปให้ให้เต็มตามจำนวนที่เรากำหนดไว้ก่อนก็คือเมตรห้าสิบนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือสี่สิบห้าเซน เมตรห้าสิบคูณสี่สิบห้านะครับพอได้ชิ้น top แล้วเราก็ไปตัดเอาชิ้นพื้น นะครับ ชิ้นพื้นเนี่ยก็จะสั้นกว่าชิ้น top โดยที่ความหนาเท่ากับหักความหนาของชิ้นข้างออกไป อันนี้จะเป็นชิ้นข้างนะครับ ชิ้นพื้นนะครับก็จะสั้นกว่าชิ้น top นะครับ โดยที่หัก ความหนาของ ความหนาของไม้ชิ้นข้างออกไปเห็นไหมครับ เวลาที่ประกบแล้วมันก็จะเสมอกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องหักไปทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ พูดง่ายๆก็คือว่า ชิ้นพื้นก็คือหักความหนาจาก ของไม้ด้านข้างสองแผ่นนะครับ ก็คือซ้ายขวาออกไป มันก็เราก็จะได้ความยาว ส่วนความลึก ความลึกตัวนี้เรา ให้ลึกนะครับ สี่สิบสองเซนครึ่ง เพราะว่าตัวท็อปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปอมบานด้วย มันจะมีบานพับเป็น อ่าเป็นบาน ทับขอบนะครับ เพราะนั้นชิ้นพื้นนะครับ ความลึกจากนี่มาถึงนี่ สี่สิบสองเซนครึ่ง แล้วเราก็ตัดชิ้นข้างซ้ายขวานะครับ ชิ้นข้างซ้ายขวา ความลึกก็จะเท่ากัน แต่เพียงแต่ว่าความสูง ความสูงนะครับ ความสูงเราทำมาห้าสิบเซน แต่ความลึกเราเท่ากับชิ้นข้างนะครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปลักษณะแบบนี้ นะครับสองข้างซ้ายขวา ส่วนชิ้นหลัง ชิ้นหลัง ถ้าเรากันพลาดเราก็ยิงประกอบชิ้นข้างไว้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยยกชิ้นหลังมาสอด ชิ้นหลังก็จะทับ จะสอดในหมดเลยนะครับ ชิ้นหลังก็จะอยู่แบบนี้นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวต้องยกขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะมีตีนตู้อีกสิบเซน ถ้าเรากันพลาด เราก็ประกอบ ชิ้นข้างก่อนซ้ายขวานะครับ ชิ้นข้างประกอบขึ้นมาเลยนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ชิ้นบนท็อปก็ประกอบขึ้นไปข้างบน เราก็จะเหลือช่องว่าง ช่องว่างภายในนั่นแหละครับ คือ ขนาดของชิ้นหลังนะครับ อันนี้ผมหามาเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยตัดมาให้เสร็จเลยนะครับ พอต่อไปก็จะเป็นตัวตีนตู้นะครับ ตีนตู้เราก็กำหนดไว้ที่สิบเซนนะครับ ก็จะมีด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็มีซอยระหว่างช่วงกลางๆนะครับ แล้วก็จะมีเนื่องจากตู้ยาวเมตรห้าสิบเซนนี้แอ่นแน่นอนนะครับ เราก็จะมีแผงไม้ชิ้นนี้ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ประกอบไปก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยมาหาที่หลังนะครับ แผงไม้อีกชิ้นหนึ่งก็จะอยู่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ด้านด้านหน้านะครับ เราก็จะเสมอส่วนด้านหลัง นะครับ มันก็จะหลบมาให้เพื่อให้ชิ้นหลังเนี่ยปะเข้ามานะครับ